วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เราจะมาอัปเดตเรื่องทาสีรองพื้น แล้วก็เรื่องฝ้านะคะ เรื่องฝ้าไว้ใจเรานะ แต่ว่าอีที่แน่ๆคือ ต้องทาสีเอ้ต้องทาฝ้าก่อนนะ
เฮ้ย
อะไรวะ K K A โอ้โอ้ ตายแล้วกินหรือทาคะเนี่ย
เฮ้ยทาครีมกันแดดซะด้วยฮะ
เอ้าไม่ได้หรอกเรื่องแดดนี่ไม่ได้เลยนะฝ้ามันเป็นไปแล้วเราก็ต้อง อือหือ
เราต้องป้องกันนะฮะ
ป้องกันฮะโอ้โหทาทีหน้า
แสงแดดเป็นสาเหตุหลักของการเกิดฝ้าฮะ
ครับทาทีหน้ายุ่ยเลยนะฮะเนี่ยเนื้อจะปิ้นออกมาได้นะ
อือหื อ อืม
อืม
นี่ขนาดรีวิวบ้านนะฮะเนี่ย
อืม
สินค้ายังเข้าได้นะฮะ
เนี่ย เค เอ ฮะเนี่ย
เค เอ เอฟ พี เอฟ
อ่า เอฟ พีเอฟห้าสิบบวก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 นะฮะอาจารย์แม่
ห้าสิบ ของพี่เบลล่าฮะ
อ๋อห้าสิบบวกบวก
ตรงปากฮะตรงปากเกลี่ยด้วยฮะ
อืมห้าสิบบวกบวกนี่อายุหรืออะไรคะ
อืม กันแล้วแต่แม่จะคิดนะฮะเพราะแม่แก่อยู่แล้วฮะ
อ๋อ เพราะทาห้าสิบปีขึ้นไปแค่ทาเหรอคะหรือว่าไงหรือว่ารังสี ยู วี ห้าสิบการห้าสิบบวกบวกบวกอ่าเรื่องฝ้าไว้ใจเรานะ
เฮ้ย พอแล้วฮะ ไปฮะพาไปดูเลยฮะ
ครับโอ้โหไป เข้ามาดูบ้านกันค่ะ แม่เหมือนเตรียมมาเนาะ <laughs> อ๋อไอ้นี้มันเป็นสายนั้นนะ
อ่า
สายสายอ่าสายอากาศสายลงไม้รู้เจ๊กรู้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 
เขาจ่ายไฟไปยังฮะผมภาวนาเขาจ่ายไฟไปสักทีฮะ
อ้อยังนะชักชักรอไว้ก่อน
จะได้ดูดสักทีฮะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวรอ
อันนี้ห้องรับแขกอะฮะ
รับแขกเสร็จหมดแล้ว
โอ้ไฟเรียบอะฮะ
ฝ้าค่ะ
ไฟเรียบอะฮะ
ห้องแขกรับครัวโอ้ยเขาทาสีภายในเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่มาดูห้องลูกสิคะ โอ้ห้องลูกไอ้กระเชฟกระทะเหล็กยังอยู่นะเพราะว่ายังปรุงกันทุกวันใช่ไหมคะ
ไม่เอาฮะไม่เล่นฮะซ้ำฮะ
ไม่เล่นแล้วเหรอซ้ำเหรอ
นี่ฮะดูดูวิวผมตรงนี้ฮะ
โอ้ อ๋อดูวิวน้องยินดูสาวสองสาวเนาะ
ไว้สาวสาวฮะ
อ๋อสองสาวตรงนี้ตรงนี้ก็สองสาวได้ ก็จะมี ทิวทัศน์เนาะมี
ตรงนี้แม่ตั้งใจจะทำอะไรฮะตรงนี้ฮะ
ตรงนี้เหรอแม่ตั้งใจว่าจะทำลูกกรงนะ ลูกกรงยื่นออกไปข้างนอกแล้วแล้วก็ให้เขาไต่ไต่ไต่ขึ้นไปดู นกดูหนูดูเทวดานางฟ้าข้างบนนะคะ
แต่ว่าติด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 อยู่ที่อะไรฮะตอนเนี้ย
ส่วนอยู่ที่เงินอย่างเดียวฮะเนี่ย ครับ เออโหใช้เงินเยอะนะ
ถ้า เอฟ ซี เขาจะมีส่วนร่วมนี่เขาต้องทำไงได้บ้างฮะ
เขามาซื้อของนะครับมาช่วยสนับสนุนซื้อของแล้วเราก็มีเจกมีเถมเราไม่ได้เอากำไรแต่อย่างเดียวนะ
นะฮะ
กำไรหน่อยเดียว
อืม
โอ้ตาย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 
ว้าใจแล้วอยากจะเตรียมไว้บ้าไปแล้วมั้ง
ว่าไปเลี้ยงมั้งอะไรกันเหรอคะเนี่ยมันมามันมายังไงอะคะเนี่ย
โอ้ย
มันมันมันมามายังไงอะเนี่ยนะวายนี่จากแค่นี้หลอกหลอนไปทุกที่เลยเนาะ
นะฮะ
ว้ายอกไก่ฟิตได้นะคะ
อ๋อจะจะสนับสนุนผมก็ซื้อนี่ฮะ
ครับอกไก่ฟิตได้โปรตีนสูงค่ะ อันนี้ห้าร้อยกรัมนะคะซื้อช่วงนี้เลยนะคะมีโปรโมชั่นแถม แถมย่าแมวนี่ค่ะ เมื่อเช้าเพิ่งมีหลานโทรมาจะเอาให้ไปสองถุง หลานบอกว่า น้าน้องมีส่วนผสมอะไรบ้างอะแมววิ่งจังเลย <laughs>
แล้วมันมีอะไรบ้างฮะ
มันมันผสมกัญชาหรือเปล่าบอกโอ้โหไม่มีกัญชาหรอกลูก มันมีส่วนผสมอกไก่เนี่ยนะคะก็คือไก่เนี่ยนะผสมอกไก่แล้วก็ไข่แดงแล้วก็ตับ แล้วก็น้ำมันปลาแซลมอนนะไอตัวเขียวๆนี่ก็คือหญ้าบาเร่
ข้าวบาลี่ฮะ
เออข้าวบาเร่
แล้วมันช่วยเรื่องอะไรฮะ
มันช่วยเรื่องการขับถ่ายช่วยขับก้อนขนออกมา แล้วก็อุดมโอ้โหวิตามงวิตามินอะไรอุดมไปเยอะๆนี่โอ้โหเอาไปกินคู่กันเลยนะเนี่ย โอ้โหหลานโทรมาตกใจหมดเลยบอกว่าปกติแมวก็วิ่งนะแต่วันนี้ทำไมคึกจังเลยไอ้ส้มมันอ่ะหลานบอกอ่ะน้องอาร์มอ่ะ
ครับ
บอกว่าโทรมาเลยเราก็ไม่ได้รับสายโทรมาอีกว่างั้นอ่ะแม้เราก็นึกว่าเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ว่าใช่นะแมวเขาวิ่ง ดีใจไงกินของเบาวิ่ง บอกไอ้ส้มคึกแต่เช้าเลยนะน้องว่างั้นเนาะ
ถ้าใครสนใจยังไงฮะ
ถ้าใครสนใจนะซื้ออกไก่นี่ถุงห้าร้อยกรัม
ราคาฮะ
ราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
จากส่งฟรีฮะ
แล้วก็จะส่งฟรีอยู่แล้วก็มาแถมหญ้าแมวนะอัดแท่งไปให้หนึ่งหนึ่งถุง มีจำนวนจำกัดนะเพราะว่าใกล้หมดแล้วล่ะ
เอาวางไว้เนี่ยจะเอาไปไหนฮะ
อ้าว
รีวิวว่าต่อฮะ
เอารีวิวบ้านก่อนเหรอคะอ๋ออันนี้เอาไว้เอาไว้นี่
เอานี่กะขายของเสร็จก็จะกลับเลย
เอากลับเลยอะครับไม่ได้ คิดอะไรเลยครับเนี่ยโอ้โหกระพือปีกกระพือ ความร้อนมาสะสมลูก <laughs> เอ้าแม่วันนี้ไม่มีมาเล่นนะมีมาซะเองอะดูสินะ
โอ้ยใจแล้วอุปกรณ์เยอะซะด้วยตลกอุปกรณ์เยอะฮะ
ตายเลย อึ๊บ
อือหือไม่ต้องกินยาแมวหรือเปล่า
เขาบอกห้ามเกินเขาบอกห้ามเกินเท่าไหร่นะแปดสิบหรืออะไรเนี่ยนะ
ไปสิบเดซิเบล
แปดสิบกิโลแล้วนี่มันก็แปดสิบแล้วนะอ้าววัดวัดละพุงนะ โอ้โหอย่าไปดูเลยอย่าไปคิดเมื่อกี้มีสุนัข สุนัขที่เขาเราไม่ได้เลี้ยงนะแต่เขาออกไปแล้ว
ถ้า เอฟ ซี ดูอยู่ก็จะเห็นไอ้ตัวที่คลิปที่แล้วอะฮะสุนัขอะ
อ่าสุนัขนั้นขนยังไม่ขึ้นนะ
เอาข้าวมาให้กินทุกเย็นนะบ้าไปแล้วมั้งฮะ
ข้าวไม่กินทุกเย็นนึกว่าเย็นมั้งนั่นน่ะเอาวิ่งมาจะข้าว
อันนี้คืออะไรนะสีอะไรฮะเนี่ย
สีทนได้อะลูก กับ อ๋อนี่สีทาทาทาข้างฝาเนี่ยเอาช่างเขามาเทสให้ดูนะ มาทากับสีขาวแล้วมันออกมาอย่างนี้ นี่สีครีม นี่ทาออกมาอย่างนี้มีเบอร์มีอะไรหมดอะคะเนี่ย ให้แม่หน่องเลือก แม่หน่องก็มาดูว่าเราจะเลือกอันไหนเพราะว่าเราเลือกมาบ้างแล้วเนาะแล้วก็ก็มาเทสกับสีขาวออกมา
อ่ะแม่เลือกสีไหนอะฮะ
ให้เลือกสีนี้ครับ
หาหัวเตียงอะ
ครับในห้องนอนแม่เลือกสีนี้ครับอ่าใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
หัวเตียงกับห้องแมวอะ
ใครจะวายปลา ร้อน นู้นเราต้องปีนขึ้นไปขี้กันบนนู้นเหรอครับลูก
ตรงไหนฮะ
นะต้องปีนสลิงขึ้นไปบนนู้นเหรอ
ใช่ฮะไว้หงฮะหงบาเดี่ยวฮะเผื่อแม่จะคอกลูกฮะ
เยี่ยกูไม่ใช่อีนาค ลูกไม่มีแล้วเป็นหินหมดแล้วนะเนี่ย หมดแล้วค่ะ
นี่ห้องแม่ฮะ
แม่ครับ นี่แม่ก็จะทาสีน้ำตาลสีอะไรที่แม่เลือกเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
นกแม่นกแม่เลี้ยงไว้น่ะไม่ไปไม่ไปไหนเหมือนกันนะ กะว่าวกะว่าว
โอเคฮะวันนี้ก็มีเท่านี้ฮะมี
กะว่าวนะ
นิดหน่อยฮะ
เอออยู่ทุกที่นะเขาบอกไอ้พื้นที่มีป่ามีอะไรอยู่นะไม่ร้อน นกสิงสาราสัตว์มี ช้างมีเลยเหรอ
นะ
เย็นเย็นช้างมากัน
โอ้ยเป็นขวดแล้วเป็นตัว
เสือเสือก็มาเสือเสือ
เป็นขวดแล้วเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ
<coughs> เป็นลังลูก แพ็คใส่ลังมา เออโอ้โห วันนี้ช่างเขา ช่างเขาเออส่งงานแม่แล้ว
อ๋อเนี่ยฝ้าเสร็จแล้วฮะ
ครับงานฝ้าทาสีภายในนะ แล้วก็งานสายไฟอะไร เรียบร้อยแล้วส่งงานแล้ว
นั่งต่อไปจะเป็นอะไรฮะ
อ่า อันนี้ที่เล่นในนั้นกันนะลูก สระน้ำนะ เนี่ย ไม่ใช่ที่จอดรถนะลูกรถเมล์
อ๋อเนี่ยฮะผมก็จะเห็นตรงเนี้ยฮะ
ครับจอดรถยนต์นะลูกอ่าไปแล้วค่ะนี่นี่นี่น้องน้องนิงก็จะเห็นแม่เนาะแม่เข้ามาเนาะ ครับ
ถามผมหรือยังฮะผมอยากเห็นแม่หรือเปล่าฮะ
<laughs> กูกูถามกูด้วยว่ากูอยากเห็นมึงไหมนี่
<laughs>
<laughs> ไปแล้วค่ะ